ครับวันนี้พวกเราอยู่ที่วัดใหญ่ศรีสุพรรณนะครับ ประวัติความเป็นมาวัดใหญ่ศรีสุพรรณสร้างขึ้นในราวๆพศ สองพันสองร้อยเก้าสิบ สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ชาวบ้านเรียกว่าวัดใหญ่ ที่เรียกว่าวัดใหญ่เพราะผู้พี่ได้สร้างขึ้นมามีนามว่าเจ้าขัวทองขณะนี้ ผู้น้องหรือเจ้าขัวเงินสร้างวัดน้อย หรือวัดหิรัญรูจีวรวิหาร คำว่าสุพรรณในชื่อวัดแปลว่าทอง ซึ่งหมายถึงผู้สร้างวัด วัดได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์เริ่มในปี พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในสมัยพระครูประสาทธรรมกิจ เป็นเจ้าอาวาสได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาประมาณ พศ สองพันสองร้อยเก้าสิบแปด ได้ผูกพันธสีมาเมื่อ พศ สองพันสามร้อยสิบ อาคารเสนาสนะในวัด ได้แก่พระอุโบสถทรงไทยโบราณ เดิมไม่มีช่อฟ้า ต่อมาซ่อมแซมจึงได้มีช่อฟ้า หน้าบันลายดอกไม้ พระประธานในอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิและพระพุทธศิลาแดงปางสมาธิฉาบปูนและปิดทอง มีศาลาการเปรียญสองชั้น มุงกระเบื้องเคลือบมีช่อฟ้าหน้าบันเป็นรูปเทพพนม